สวัสดีค่ะทุกคน Ciao a tutti ก็มาพบกับเรียนภาษาอิตาเลียนกันเถอะกับ Dawa Switzerland อีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อยากจะพาทุกคนมารู้จักกับคำบุพบทแบบง่าย 3 ตัวสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือ per, tra แล้วก็ fra นั่นเองนะคะ เอาล่ะ ก่อนที่พวกเราจะไปรู้จักวิธีการใช้ 3 คำนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูความหมายและก็ความสำคัญของคำบุพบทแบบง่ายก่อนนะคะ คำบุพบทแบบง่ายเป็นส่วนหนึ่งของประโยคที่มีความสำคัญในภาษาอิตาเลียน ซึ่งเขาจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปไปตามเพศและจำนวน ตามประธานในประโยคนั้นๆนะคะ เขาจะใช้นำหน้าคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา ซึ่งอยู่ในรูปของ infinito นะคะ นั่นก็คือคำกริยาที่ยังไม่มีการผันนั่นเองค่ะ ซึ่งคำบุพบทจะทำหน้าที่เชื่อมคำหรือกลุ่มคำนั้นให้ต่อเนื่องสัมพันธ์กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ Faccio la torta per la nonna. Faccio la torta per la nonna หมายถึงฉันทำเค้กสำหรับยาย Faccio tutto per te. Faccio tutto per te หมายถึงฉันทำทุกอย่างเพื่อเธอ Il piatto è tra la forchetta e il coltello. Il piatto è tra la forchetta e il coltello หมายถึง จานอยู่ระหว่างส้อมและมีดนั่นเองค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักวิธีการใช้เลยนะคะ per ข้อ 1 เขาบอกว่า indica la destinazione. Indica la destinazione หมายถึงใช้บอกจุดหมายปลายทางนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเขาจะใช้กับคำกริยา partire นั่นเองนะคะ ซึ่งหมายถึงออกจากหรือออกเดินทางนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจำไว้เลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ Domani parto per la Thailandia. Domani parto per la Thailandia หมายถึงพรุ่งนี้ฉันจะออกเดินทางไปเมืองไทยนั่นเองค่ะ Oggi partiamo per Milano. Oggi partiamo per Milano หมายถึงวันนี้พวกเราจะออกเดินทางไปมิลานนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะข้อที่ 2 เขาบอกว่า indica un passaggio attraverso lo spazio หมายถึงใช้บอกเวลาผ่านหรือแวะสถานที่ต่างๆนะคะ ปกติก็จะใช้กับคำกริยา passare นั่นเองนะคะ หลังคำว่า per ในตัวนี้จะต้องใช้ passare นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ Andrò a Milano passando per Roma. Andrò a Milano passando per Roma หมายถึงฉันจะไปมิลานโดยที่ผ่านโรมซะก่อนนั่นเองนะคะ Sandra viene da Zurigo passando per Lucerna. Sandra viene da Zurigo passando per Lucerna หมายถึงซานดรามาจากเมืองซูริโกนะคะ หรือเมืองซูริกนั่นเอง โดยผ่านมาทางลูเซิร์นนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 เขาบอกว่า Indica un passaggio attraverso in tempo. Indica un passaggio attraverso in tempo หมายถึงใช้บอกระยะเวลาของการกระทำที่เกิดขึ้น แล้วจบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างเช่นเรามาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ Ho fatto la venditrice per 3 anni. Ho fatto la venditrice per 3 anni หมายถึงฉันเคยเป็นพนักงานขายมาถึง 3 ปีเลยนะคะ นั่นหมายถึงเคยเป็นค่ะ เขาเป็นมาแล้วแล้วก็จบไปแล้วนะคะ นี่เหตุการณ์นี้ผ่านมาแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ Ho vissuto in Italia per 5 anni. Ho vissuto in Italia per 5 anni หมายถึงฉันเคยอยู่ที่ประเทศอิตาลีมาถึง 5 ปีเลยค่ะ นั่นหมายความว่าตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ที่อิตาลีแล้วนะคะ นั่นก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนั่นเองค่ะ ถ้าหากว่าใช้ per ในที่นี้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 เขาบอกว่า indica la causa. Indica la causa หมายถึงใช้บอกสาเหตุนะคะ นั่นก็อาจจะหมายถึงเพราะในภาษาไทยของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ Sandra è svenuta per il caldo. Sandra è svenuta per il caldo หมายถึง Sandra เขาเป็นลมเพราะความร้อนนั่นเองนะคะ Lei piange per il dolore. Lei piange per il dolore หมายถึงเขาร้องไห้เพราะความเจ็บปวดนั่นเองนะคะ เอาละนี่ก็หมดแล้วนะคะของ per ต่อไปนะคะ เรามาดูการใช้ tra และก็ fra กันเลยค่ะ tra และก็ fra นะคะสองคำนี้ที่ให้อยู่ด้วยกันเนื่องจากว่ามันมีความหมายอันเดียวกันค่ะ จะใช้อันไหนก็ได้ค่ะ ระหว่าง tra และก็ fra tra และก็ fra นะคะ มีวิธีการใช้ง่ายๆค่ะที่เจอบ่อยอันเดียวเลยค่ะ ที่หวานนำมาให้ในที่นี้นะคะ นั่นก็คือ Indicano una posizione intermedia. Indicano una posizione intermedia หมายถึงใช้บอกตำแหน่งที่อยู่ตรงกลางหรือระหว่างแค่นั้นเองนะคะ หรือในภาษาไทยของเราก็คือหมายถึงระหว่างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ Abito tra via Rossi e via Bernasconi. Abito tra via Rossi e via Bernasconi หมายถึงฉันอาศัยอยู่ระหว่างถนน เห็นไหมคะ ระหว่างถนนโรสซีแล้วก็ถนนเบอร์นัสโคนีนั่นเองนะคะ Ti telefono fra le 3 e le 4. Ti telefono fra le 3 e le 4 หมายถึง ฉันจะโทรหาเธอ ในช่วงระหว่างนี่แหละบ่าย3โมงถึงบ่าย4โมงนะคะ le 3 e le 4 นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ Andrò a Milano fra qualche giorno นะคะ นั่นก็คือหมายถึงฉันจะไปมิลานภายในไม่กี่วันนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สามารถใช้คำว่า fra หรือ tra ก็ได้นะคะ ทั้งสองอันนะคะ ก็แล้วแต่เราว่าเราจะเลือกใช้ตัวไหนนะคะ ตามนี้เนาะ อันนี้ก็หมดแล้วนะคะ เป็นหลักการใช้คำบุพบทแบบง่าย 3 ตัวสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือ per แล้วก็ tra fra นั่นเองค่ะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อพวกเราในการเรียนรู้คำบุพบทแบบง่ายไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปวิดีโอหน้าในเรื่องของคำบุพบทแบบ articolate กันค่ะ สนุกแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราติดตามต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ